ยามลมทะเลพัดมาหนาวจิตให้ธรณีชีวิตชื่นใจลมเย็นหรือดีมาแทรกสวงในลมอย่าได้หนาวหนักนักเลย
วันนี้ก็ดูเขินๆนิดๆนะคะ ไม่รู้ว่าจะทำท่าหรือว่าเต้นแนวไหนดี ปกติเขาติงนังอะเนาะ
ค่ะ
พอเปลี่ยนท่าก็เลยแปลกๆหน่อยนะคะ เพลงเร็วจังหวะภารตะแบบนี้อาจไม่ใช่ทางถนัดสักเท่าไหร่ค่ะ แต่สุภาพบุรุษลูกทุ่งรุ่ง สุริยาขอสู้เต็มที่นะคะ เอา inner ความสนุกเข้าช่วยค่ะ นี่เป็นผลงานเพลงใหม่ในรอบหลายเดือนที่ตั้งใจทำมากเลย ชื่อเพลงว่าธรณีชีวิตนะคะ ได้นักร้องสาวเสียงดีน้องพึ่งบึงสามพันมาร้องคู่ด้วยทั้งสองคนบอกเลยว่าเพลงนี้ไม่ง่ายค่ะ ต้องกำหนดช่วงหายใจกันให้ดีเลย มีท่อนที่ต้องเอื้อนแบบภารตะด้วย แถมกดดัน เพราะว่าเป็นการนำเพลงระดับครูนะคะ ต้นฉบับค่ะ คุณชาตรีศรีชน และคุณยุพินแพรทองมาร้อง ก็เลยต้องฝึกซ้อมกันเยอะเลยทีเดียว เดี๋ยวไปฟังพี่รุ่งกันค่ะ ทำไมต้องเพลงนี้คะ
จะเกิน30 ปีแล้วเพลงเนี้ย ครับผมเพราะฉะนั้นเป็นเพลงที่เป็นอมตะมากๆมันทำนองอินเดียนะฟังครั้งไหนก็รู้สึกว่ามันมีมนต์ขลังแล้วก็เอาเราเอามาร้องนี่มันก็สนุกสนานด้วย นะครับเป็นเพลงคู่อีกเพลงหนึ่งซึ่ง น่ารักน่ารักแล้วก็ มีชีวิตชีวาฟังแล้ว มีความสุขมันมีกำแพงหรือว่ากดดันเล็กๆอ่ะ ก็ต้อง ทำให้ดี ให้ดีที่สุดสำหรับตอนนี้ตามกำลังที่เราสามารถที่จะทำได้ นะครับในการผลิตผลงานออกไปอะไรเงี้ย
ยากมากค่ะ เพราะว่า ลูกคอที่เราเอื้อนเนี่ย เพราะว่าเราไม่เคยได้ร้องเลยแบบเนี้ย คือก็ใช้เวลาซ้อมนานมากอยู่เหมือนกัน ค่ะ ที่ว่าร้อง ซึ่งเพิ่งไม่เคยร้องเลยแบบนี้เพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงที่ใช้เสียงสูงจริงๆแล้วก็ร้องได้แค่ครึ่งเสียงอะไรเงี้ยน้ำหนักก็จะมาอยู่ที่ผู้หญิงทั้งหมดเลยอะไรเงี้ย แต่ว่าเราก็ตั้งใจทำให้ดีที่สุดในช่วงที่เราใส่เสียง
ก็เลือกเอาเพลงธรณีชีวิตซึ่งเป็นเพลงเก่ามาเรียบเรียงและทำใหม่นะคะ โดยมีพี่ตีค่ะ หรือว่าอาจารย์นฤพลพานทอง อันนี้ก็ลูกชายนะคะพ่อชายเมืองสิงห์มาช่วยดูแลด้วย นอกจากจะเป็นเพราะความชอบส่วนตัวแล้วพี่รุ่งยังมองว่าทุกวันนี้เพลงเก่าเพราะๆเนี่ยแทบจะไม่ได้เอามาร้องเลยนะคะ หรือว่าจะหาฟังในคลื่นวิทยุก็ไม่มี คราวนี้ก็เกิดคำว่าเสียดายขึ้นมาสิคะคุณผู้ชมอยากให้เอามาเปิดกันอีกครั้งหนึ่งยอมควักค่าลิขสิทธิ์นำเพลงนะคะมาทำใหม่ซึ่งจริงๆแล้วมีหลายเพลงที่อยากทำแต่ว่าก็มีปัญหาอีกนั่นแหละค่ะ เจออุปสรรคอะไรบ้าง เดี๋ยวไปฟังพี่รุ่งกันดูค่ะ
เหมือนตัวพี่เองเนี่ยสมมติว่าอยากจะร้องเพลงเนี้ย โทรไปประสานเสร็จปุ๊บโอ้โห ราคาสูงอย่างเงี้ยพอเรามาบวกลบทำดนตรีด้วยถ่ายมิวสิกหรือทีมงานอะไรด้วย หลายอย่างเลยในการที่จะทำเพลงเพลงหนึ่งออกมาเนี่ยก็เยอะเหมือนกันอย่างเงี้ยเราก็ไม่กล้าที่จะหยิบมาที่ว่ามันอยู่ที่ว่า ในทุนหรือว่าคนที่อยากจะสืบสานมากกว่าหยิบออกมาแล้วก็ถ้าช่วยกัน นะครับหยิบออกมาแล้วก็ให้เด็กรุ่นใหม่ซึ่ง ในการที่เราไปเป็นคอมเมนต์เนี่ยก็คือ เรารู้เลยว่าเด็กสมัยนี้มีศักยภาพแล้วก็มีความสามารถมาก ในการร้องเพลงลูกทุ่งนะ อันนี้พูดถึงเพลงลูกทุ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาได้ร้องเนี่ยมาหรือว่ามาทำเป็นซิงเกิลของเขาเองเนี่ยมันก็จะยังคงอยู่นะ
งานเพลงแต่งใหม่พี่รุ่งก็ยังทำนะคะ มีทั้งเพลงช้าเพลงเร็วค่ะ แต่อีกงานที่ตอนนี้บอกว่าขอรับเลยนะคะ ไม่เกี่ยงก็คืองานทำขวัญนาค เพราะช่วงโควิด-19 หนักๆเนี่ยแทบไม่มีงานเข้ามาเลยค่ะ